ยา อ๋อเดี๋ยวนะ
ตอกสุด
มงทำไมคุณเอาแต่ทะเลาะกันว่า อร่อยกว่ากันล่ะฮะ
Chowder มันไม่เกี่ยวกับ ใครอร่อยกว่ากันหรอกนะ มันเกี่ยวกับว่าที่ว่าฝีมือฉันดีกว่าเขาน่ะสิ
ไปนี่นี่เปล่า
ไอเฮียตู ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยทีช่วยที หยุดนะ Chowder หยุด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 
ตอกสุด
ไอ้หน้าหนี เซลพร้อมเมื่อไหร่
ตอกสุด
เมลอนของนายมันไม่ขนามือฉันหรอกนะ เออ เรือรบของเราจะเทียบท่าที่นอร์ดดี ทหารราบของเราจะ
ตอกสุด
เคลียร์ทางให้รถถังของเรา ข้ามเขตศัตรูเพื่อพิชิตกองกำลังของมุงให้ราบคาบ แล้วเราก็จะ
ตอกสุด
แน่นอนเลยล่ะ
แต่เราไม่มีเรือรบทหารราบหรือว่า
วันที่ สี่สิบสาม เราไม่รู้แน่ชัดว่าสงครามจะยืดเยื้อออกไปนานแค่ไหนแต่กองกำลังของเราเริ่ม
ผมเหนื่อยแล้ว
อย่าพูดมากนะเราต้องสู้กันต่อไป
ได้
ดูเหมือนว่าเราจะมีผู้บาดเจ็บหลายราย ผู้บริสุทธิ์ก็ต้องมาเสียชีวิต โอ้ โอ้ ฉันกำลังจะตายเดือนเดือนแล้ว ฉันบอกไปแล้วยังว่าฉันจะตายอ่ะเป็นเดือนเดือนแล้ว
โอ้ เจ็บปวดเหลือเกิน
เป็น
โอ้ ตาย ตายตาย